นิจจังคือความบ่มั่นบ่เที่ยง อี่แม่อุ๊ยเฮาอายุ 90 ป๋าย ปี้น้อง ก๊านมดส้มฮางเดียว มดส้มฮางเดียว ฮางมอกเอี้ย บุญอยู่ป๋ายลิ้นจี่ มะม่วงลำไย ไปเซาะไม้ส้าวใหม่อัน เอาเปียดมาหื้อแก่น เอาเจื้อกมัดป๋ายไม้ส้าว หันฮางมดส้มสีปะละโบะ ก็มันโผล่ซอยปะลูกไปตึงหัวอย่างเนี้ย คือมดส้มลงใส่เปียดมัน เอาถาดตากแดดก๋างกองบุญ บ่ากองถาดฮ้อน คว่ำมดส้มใส่ถาด เขาอินดูมดส้มมันฮ้อนตี๋นนะ อย่างเหน่ง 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 กูหนี มึงหนีแหละ บางตั๋วกาบไข่ล่น อี่แม่เขาถ้ามันกาบไข่ล่น เปียไม้มาเนี่ย ลอยปลาคานะมะ มึงจะกาบไปไหน มานี่ กูเอามึงไปต๋ำนะ ปี้น้องบ้านหมอเฒ่าจะเล่าหื้อฟัง บัดเดี๋ยวนี้ปี้น้องตังหลาย เขาบ่เยียะหนาว เขาบ่ถาดตากแดดละ เขาเอาแป้งผูก แป้งผูกต๋าเปิ้นฮะ เป๋นดีอินดูสูยังพอกต๋าสูพ่อง เนี่ย มดส้มอะ บุญเอาแป้งมาขาวสันบัน สันบัน
เอ้ย กูบ่หันหยังเลย
มันเป๋นไงอ่ะ
ขอแป้งพอกต๋ากู
ใผ หมู่ตี้ไหน
หมู่หมอเฒ่านี่เอ้ย
หมู่ตี้ไหน
หมู่ขี้เหล้าหมอเฒ่านี่เอ้ย
กาบไข่ก็บ่ได้ มันมื่น กาบก็หลุดอะ กาบก็หลุดอะ ก็เดี๋ยวเอาใส่ถ้วยขายละ แล้วคนเฮากิ๋นอย่างใด น่าจะตั้งแต่หัวเถิงตี๋น เนี่ย มางานศพต้องปลง นั่งตวยกั๋น คุณจะรวยมอกใด คุณจะตุ๊กข์มอกใด จะมีมอกใด มีมอกใด เมินเฮาก็ต๋ายจากกั๋น มาเฮาก็เปิ้น เปิ้นก็เฮาจะไปเอ็นใส่กั๋น อยู่ไหนต้องฮักกั๋นแปงกั๋น มีหยังแบ่งปันกั๋นไป มีน้ำใจ๋ซึ่งกั๋นและกั๋น นั่นแหละคือมนุษย์ บัดเดี๋ยวนี้คันหาย โอ้ย ป้อยแม่เหย บ่ใจ้ว่าอั้นว่าอี้ ชิงดีชิงเด่นกั๋นเนี่ย กั๋นฆ่ากั๋นฟันกั๋น บุบหูตีต๋ากั๋น โอ้ ตุ๊ลุงนี่อยู่ในป่าเหี้ยวเมืองพานี่ 16-17 ปี๋นะ สบายสบาย ปี้น้องศรัทธาก็มีตึงวันนี้นะ ปี้น้องไปไหนก็โปรดปัดศรัทธาอย่างเงี้ย ก็ม่วนอกม่วนใจ๋ ตุ๊มีความสุขตึงวัน ตุ๊บ่เป๋นโรคภัยไข้เจ็บหยังนักหนาปาปาน เพราะกำปากของจาวบ้านน่ะ กำปากใหญ่ อยู่ดีมีสุขนะตุ๊เน่อ อายุมั่นขวัญยืน แค่นี้มันก็ดีใจ๋แล้วโล มาบอก คนเฮาเนี่ยอยู่ตี้ไหนก็จ้าง ว่าเสน่ห์มันอยู่ตี้ปาก เสนียดมันอยู่ตี้ปาก อี่แม่เนี่ย เมื่ออี่แม่อุ๊ยบ่ต๋ายนะ ลูกเปิ้นมีเจ็ดแปดคน อี่แม่ลองกึ๊ดไว้ <coughs> บอก ลูกเปิ้นมีเจ็ดแปดคนน่ะ เมื่ออี่แม่อุ๊ยบ่ต๋าย บ้านทีตี้เต็ม บ้านหลังนั้นบ่ฮับ บ้านหลังนี้บ่ฮับ ลูกหลานบ่ฮับ ฮิมนี่บ่ฮับ เมื่อเปิ้นบ่ต๋าย เปิ้นอาจจะเตียวไปได้หั้นไปนี่อ่ะ เดิกเดินกลางคืนมา 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เอามือก๊อก คนอยู่ในบ้านต้องถาม ใผอ่ะ อี่แม่อย่า อุ๊ยอย่า หม่อนอย่า ยายอย่า ไปไหนมาหม่อน ไปนอกมาอย่า ลูกๆ หลานๆ น่ะ หม่อนจะเข้ามาก็ เออ บ่เข้าแล้วเน่อ จะปิ๊กแล้วเน่อ อ่ะ เมื่อเปิ้นบ่ต๋ายอ่ะน้อย แล้วบัดนี้เปิ้นต๋ายแล้วอ่ะลูก ลองกึ๊ดหื้อดีเต๊อะ แล้ววันพูกเอาศพอี่แม่ไปเนี่ย บ่ายโมงป๋ายก็ลากไปลากสู่ป่าเหี้ยวป่าจ๊า แล้วเมื่อคืนวันพูกอะ อ๋อ
แม่จะมาอีก
ไปฮู้กับมึงไว้ เมื่อคืนวันพูกสัก 4 ทุ่มเนี่ยน้อย มันจะเงียบอย่างอี้แล้วนะ เออ มันจะคนหลายอย่างอี้แล้วนะ มึงลองได้ยินอย่างอี้นะเนี่ย ต๋าแว่นง่อนมึงเอ้ย <laughs> นะ เปิ้นบอกว่ามนุษย์มันจะมีหยังเกิดแก่เจ็บต๋าย พี่น้องตังหลาย หาตี้สบายหน่อยนึ่งมันตึงบ่ได้ คนเฮาตังหลาย ความต๋ายอยู่ใก้ สังขารธรรมคนนี้ คนเฮาเกิดมาบ่หลบหลีกหนี ย่อมต๋ายดังอั้นทุกคน เกิดเป๋นมนุษย์น่ะ มันบ่ได้ล่องหนแต๊ๆ ลูกพี่น้องตังหลาย อันเวลามางานศพนี่นะ ตุ๊ลุงใค่หื้อตุงเฮาตึงหมดตึงหมู่เนี่ย จะเป๋นละเอ็กละอ่อน คนเฒ่าคนแก่ ท่านผู้มีเกียรติตังหลาย ผ่อไปตี้เดียวคืออย่างร่างกายตี้ไร้วิญญาณน่ะ ต๋านะ สักวันเฮาก็เยียะ แต่ว่าเฮาจะแตกต่างแค่ความเป๋นอยู่บ่ได้พี่น้อง มันก็ อย่างเฮาอยู่ด้วยกั๋นไปเดี๋ยวเนี้ย รวยก็คน ตุ๊กข์ก็คน ญิงก็คน จายก็คน ตุ๊เจ้าก็คน ก็อย่างเดียวกั๋น ต้องก๋านสี่อย่างเหมือนกั๋นหมด อย่างหนึ่งตี้อยู่อาศัย สองยารักษาโรค สามอาหาร สี่เครื่องนุ่งห่มอะ เหมือนกั๋นหมดอะ มันก็ มันอยู่ตวยกั๋น จะไปทะเลาะเบาะแว้งกั๋น จะไปผิดเถียงหัวกั๋นนักหนาป้าป้าน จะไปเป๋นมึงเป๋นกูใส่กั๋น มันบ่ได้หยังสักอย่างเนาะ พี่น้องเนาะ ตุ๊ลุงอยู่ในป่าเหี้ยวนี่นะ ก็บ่ใจ้ว่าอวดตั๋วนะพี่น้อง เมื่อท่านนายกนิมนต์ตุ๊ลุงมา ต๋อนนั้นตุ๊ลุงก็อยู่ป่าเหี้ยวแล้ว เพราะ 16 ปี๋มาแล้วลูกท่าน 17 ปี๋เข้ามานี่แล้วอะ อ๋อ ตุ๊ลุงมาผ่อบ่าเดี่ยวนี้ก็บ่ใจ้ว่าอวดนะ เมื่อ 17 เมื่อมาอบรมนี่นะ ประมาณ 5-6 ปี๋ได้ละก้า มันก่อนโควิดอะอีแม่ แล้วปี๋นี้เปิ้นบ่ดำหัวผู้สูงอายุกั๋น นายกอะดำอะ
ดำอยู่
ดำก่อ แล้วเปิ้นบ่เอาตุ๊เจ้ามาเทศน์อะ มีงบประมาณอีก เนี่ย นายก <laughs> พี่น้องตังหลายว่าดีใจ๋นะ ตุ๊ลุงก็ไปตี้ไหนก็ฮักต้านเขาทุกคนทุกท่านนะ อย่างพี่น้องตังหลาย ไอ้แจ๊กอะ ไอ้หนานแจ๊กอะ พี่น้องตังหลายนิมนต์ตุ๊ลุงอะ ตุ๊ลุงมาตะกี้โทรหาเปิ้นนะ โทรหาไอ้หนานนะ ไอ้หนานยัง 6 โมงเกิ่งอยู่อะ เปิ้นยังมา แต่ว่า โห ตุ๊ลุงไปอยู่วัดก่อนบ่ เออ บ่ไปละ ตุ๊ลุงจะมานั่งตี้เนี้ย มานั่งอู้นั่งจ๋าอี่ป้ออี่แม่เขา นั่นคือความสุขอะท่าน ความสุขมันเกิดขึ้นตี้นี่ เนี่ย เปิ้นว่าคนมางานศพอะท่าน มาบอก เฮามาปลงอนิจจังนะ เฮานั่งผ่อไป เออ อันเนี้ยก็คือร่างกายมนุษย์ เฮาดิ้นรนหมอกใดก็หมอกเอี้ย มีเงินหมอกใดนะ เงินนี่นะ ส่งตึกโฮงยา ปี้น้องส่งตึกป่าเหี้ยว บุญกุศลนี่นะ ส่งยู้เฮาเนี่ย ปี้น้องตี้เฮาทำบุญแต่บุญเนี่ย ปี้น้อง ตี้เฮาอธิษฐานว่าไปไหน ไปสวรรค์วิมาน ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ ถ้าเฮาบ่มีบุญมีกุศล เฮาบ่ได้สร้างนี่นะ มันไปไหนบ่ได้ มันจะวนเวียนอยู่นั่นตี้เขาฮ้องว่าเปตวิสัย เปตวิสัย ก็เพราะมันบ่สร้างบุญสร้างกุศลลูก พี่น้องเคยได้ยินก่อเพลงอ่ะ ตุ๊ลุงบ่ฮ้อง แต่มันมีเปิ้นฮ้องว่า เกิดเป็นคนอย่าเห็นแก่ตนแหละดี ถึงมั่งมีร่ำรวยสุขสันต์ จนหรือมีไม่เป็นที่สำคัญ แม้รักกันพึ่งพาอย่าไปตัดไมตรี เกิดมาเปิ้งกัน ผิวพรรณใช่แบ่งศักดิ์ศรี วันนี้เฮาอยู่กึ๊ดดูหื้อดี ถึงจะจนอย่ามี อย่าไปสร้างเวรสร้างกรรม สร้างมันอย่างศัตรู ยังบ่สร้างกัลยาณมิตร ยังบ่สร้างเปื้อนสร้างฝูง ไปตี้ไหนมีศัตรูมันบ่ใจ้ม่วน มันบ่ม่วนระแวง โห แต่กา เฮาสร้างเปื้อนกับไปไหนมันก็ม่วนนะ เป็นน้องตะหลายมันก็ นะ เพลงเนี้ยคนบ่ฟัง พี่น้อง บ่ละอ่อนบ่าเดี่ยวก็นะ หมู่กลุ่มแม่บ้านแม่แบ้นหมู่นี้นะ เขาบ่สนใจ๋ อสม. สมแม่หมู่นี้ หมู่กำจัดยุงลายนี่นะ ขอร้องเต๊อะ ไล่ความหม้อความไหบ้านเปิ้น บ้านมันมีก็หนอนยุงอะ ตลก แต่มาใช้อาเบด
ใช้แอปเบ็ด ใช้แอปเบ็ด ลูกมันบ่สบาย
เป็นยังอะ
ไข้เลือดออก
แม่มันเป็นยังอะ
ประธาน อสม.
ว่าแม่ประธานนั่นนะ เอาชอบเขา โอ้ หมู่ อสม. นี่หมู่ทำงานแต๊เนอะ ว่าดีแต๊นะ ช่วงนี้คันหายโควิด โคแวดนี่นะ ว่าดีแต๊ ป้อยแม่เขา แน่ คนเฮาอย่างบ่าเดี่ยวนี้ เอ้า อย่างโควิดเกิดขึ้นมาเนี่ย ทุกคนเหมือนกันหมด ต้องได้ตึดฮูดัง ต้องได้ตึดอันฮูดังเหมือนกัน กู้คนนะ พี่น้องทั้งหลาย ไผเหนือไผ ท่านเป็นนายพล นายพัน นายหมื่น นายร้อยกา ท่านเป็นตาสีตาสากา พี่น้อง คนง่อยเปี้ยเสียขากา คนตุ๊กข์คนยากกา ก็ต้องตึดฮูดังเนี่ยเต้ากันหมดหั้นก็ เฮาบ่ได้แตกต่างกัน เฮาแตกต่างแค่ความเป็นอยู่บ่ได้หรอก นั่นน่ะ เมิน บ่เมินมาเฮาตายไปก็ไปป่าเหี้ยวป่าจ๊าอย่างเดียวกันนั่นน่ะ ลากเข้าป่าเหี้ยวมีสองอย่าง ถ้าบ่ฝังก็เขาเผาน่ะ อันเฮาเป็นพุทธ เป็นคริสต์ เป็นอิสลาม เป็นศาสนาไหนก็จ้างเถอะ เกิดมาชาตินี้อย่าไปสร้าง อย่าไปเยียะหื้อกัน โอ้ เยียะหื้อกันได้หยังขึ้นมา พี่น้องตังหลาย แต่นะ โอ้ เฮาตึงบ่หันตวยสักหน่อยอะ เรื่องเยียะหื้อกัน บุบหูตีตากัน ฆ่ากัน ฟันกันนี่นะ ตึงบ่หันตวยนะ หันใจ๋ซึ่งกันและกันนะ คนแต่ก่อนเปิ้นสอนกันนะ พี่น้องตังหลาย สอนด้วยเพลงนะ บ่ใจ้ว่าอั้นว่าอี้อะ สอนหยังพี่น้องตังหลาย แม่ญิงงามอะ ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณเนี่ย ทำบุญไปด้วยอะไรจึงสวยน่าพิสมัย น่ารักน่าใคร่ ผิงพราว คงถวายบะหลี่ไหว้พระเนาะ แฮะ ป้อมใจ้ว่าหาเงินเหรอ คงถวายบะหลี่ไหว้พระ แฮะ หันก่อ วันนี้วันศีลครับ ก็ดีว่าย้าย เกิดเป็นคนไทยน้องเอ๋ยจำไว้ หมั่นทำบุญใส่บาตรวันโกนวันพระอย่าให้ขาด ทำบุญใส่บาตรกันทุกๆ คนเนี่ย ตั้งใจให้มันดี น้องถือทัพพี พี่จะถือขันให้ นั่นก็เปิ้นสอนคนเดียว เมื่อ 2504 อะหยังเกิดขึ้น ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุม ชาวบ้านก็มาชุมนุม ผู้ใหญ่ลุง โอ้ ผู้ใหญ่ลุง <laughs> เอาฟังเอาไป พี่น้อง มาชุมนุมที่บ้านผู้ใหญ่ลี ก็คนเฮามันบอกว่าเขาบอกเข้าใจอ่ะ ผู้ใหญ่ลีขอกล่าว ได้รับเรื่องราวที่ประชุมมาทางการเปิ้นสั่งมาว่าเฮือหมู่เจ้าบ้านเจ้าให้เจ้านาเลี้ยงเป็ดและสุกร แล้วมันมีแหมคนมันบอกเข้าใจอ่ะ เป็ดมันเข้าใจแต่สุกรคือไอ้อย่างผู้ใหญ่ลีกับหมูลาฮูเซ่หมาน้อยเนอะอ่ะ อันนี้อย่างเฮือเนี่ยแต่ทำอย่างเฮือเข้าใจกะ ถ้าเราอ่อนมาเดียวฟังอย่างผีบ้าผีบออย่างโมห้องเพลงอย่างคนเป็นหืดอ่ะจึกกะอ่ะ อะจึกบะตึกกะอะเป็นไงกันกันนั่นจอมอะนั่น หมอสมอแม่บ้านขั้นหายเพลงอย่างมันก็ อะไรอย่าง อะไรอย่างโดดิดงดงดิดงเพลงไอ้ห่าอย่างโดดิดง อะไรอย่างก็เมาดงอะไรอย่าง เอา โดดิดงมาโดดิดงอีกอ่ะ จะมาเต้นกัน เกิดเนี่ยวันนั้น เนี่ยวันตุ๊ลุงก็หาทำบุญวันเกิดตุ๊ลุงนะเมื่อวันที่จริงตุ๊ลุงเกิดวันนี้นะแม่วันเกิดตุ๊ลุงคือวันที่29 เมษายนวันเนี้ย แต่ตุ๊ลุงทำก่อนนะทำพิธีสืบชะตานิมนต์ตุ๊เจ้ามาพี่น้องทั้งหลายนะมาเมื่อวันที่23วันเสาร์ที่วันเสาร์ที่ผ่านมานี่ก็เลยทำให้มันแล้วไปเนี่ยแต่วันนี้จริงๆแล้ววันเกิดตุ๊ลุงวันนี้เนี่ย68เต็มวันนี้นะพี่น้องทั้งหลายอ๋อ689968ใครจะฮื้อของขวัญ อีน้อยยับ ของขวัญมีไหน โค เห็นไหมตั้งใจฟังตุ๊ลุงพ่องได้เฮ้ยเสียดายมันเพิ่มพายเฮ้ย เนาะ นะเพื่อนบอกว่ามนุษย์คนเฮาอะมันมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายตุ๊ลุงทำบุญสุนทานไปในเรื่องทั้งหลายแต่นะ เฮาอินดูหมู่กลุ่มแม่บ้านหมู่อสมหมู่ทำระบงย้อนยุคเนี่ยตั้งเพมีก่อน มีก่อน เนี่ยหมู่ระบงย้อนยุคเนี่ยบัดเดียวไม่ได้แสดงออกแล้วรู้ว่าอย่างออกกับโควิดโควิดเนี่ย ว่ายายก่อมจ้างว่านะตุ๊ลุงว่าเอาสิ้นไป ขายอย่าเจ้าปะขายของเก่าปะ ได้เต้นละ นายกก็มือเต้นแล้วกะ บ่ได้เต้นแล้วกะ เนี่ยสิ้นบ่ออกแฮแล้วหมูอยู่เว้ย นะเปิ้นบอกว่ามนุษย์คนเฮาเกิดแก่เจ็บตายงัวควายจ้างม้าตายแล้วเหลือหนังหนังงัวหนังควายเอาแป้งหนังกองเอาแป้งหนังฮอเอาแป้งหนังจิ้นส้มเอาแป้งแคบหมูเอาแป้งแคบไข่ได้สารพันกุอันปันเจือ มันบอกมันได้หมดนี่ ดูกเขามันยังเอาใจกันได้กระดูกงัวกระดูกควายหมูหมากะไก่ใส่หม้อแกงต้มน้ำเดือดโบ๊ะโบ๊ะแล้วของคนมันกินอย่างได้มันจะได้อย่างโล เมื่อก่อนถ้าถามว่าสู่เขาฮักแม่อุ้ยก็ฮักกะแล้วก็ลูกถึง 7-8 คนเนี่ยจะเอาฮื้อไผ่นะไผ่จะเอา มันมีทางอ่ะมีไผ่เอาสักคนหรอก มีแต่กั๋วกับจ๊ะอันน่ะ บ้านหลังนี้ต้องสวดต้องถอนนี่ 3 วัน 7 วันนี่ บ้านหลังใด ห้องใดตี้แม่อุ๊ยนอน ถ้าผ่อนะบ่เจื้อนะ
ขอตุ๊เจ้าพรมน้ำมนต์นี่กะหมอ อีแม่นอนห้องนี้นะ ไป
ได้หยังขึ้นมา ได้หยังขึ้นมาสักอย่างโล บอก เพราะอันเปิ้นบอกว่าเวลาเฮาทำบุญอะหยังก็จ้าง หันป้อผ่อแม่นี่นะ ผ่อเปิ้นต๋อนเป๋นคนนักๆ จะหยิบเงินอะหยังเปิ้น จะหยิบเสื้อผ้าอะหยังหื้อเปิ้น ก็หื้อเปิ้นต๋อนเป๋นคนนักๆ บางคนไปหื้อหยัง ปี๋เก่าก็สิ้นเก่า ปี๋ใหม่ก็เตียวเก่า วันป้อก็เตียวเก่า วันแม่ก็สิ้นเก่าฮะ จะได้ผ้าใหม่ครัวใหม่ วันอ้างาบอ้างเงิงอีกอันเนี้ย พอแพ้อะ วันอ้างาบอ้างเงิงนะ
ก็สิ้นใหม่มาลูกเอ้ยแม่เอ้ย
นี่หยัง
คือว่าเป๋นคนได้นุ่งได้ยอง
มันเป๋นไดอ่ะ มึงซื้อลูก
มึงมีตังค์เต้าใด เอาหื้ออีแม่ไปก่อน
กูมีปันสองปัน มีเต้าใด เอาใส่ไปหื้ออี่แม่ หื้ออี่ป้อ ใส่ไปเสร็จเรียบร้อยนะ
จ๋ำไว้เน่อ ลูกหลายนะ
วันป้อแม่ดัง
เอากูมา 2,000
แล้วละ อีน้อย ได้เอาสตางค์ใส่หื้ออี่แม่ก่อ แล้วมีไหนอะล่ะ ใส่เสื้อ บ่ออกสักบาท เนี่ย น้อยฟังตุ๊ลุงนะ อันนี้อู้ฟังบ่ได้ เจื้อก็ต๋าม เจื้อก็ต๋ามเต๊อะ เปิ้นว่าถ้าเอาไปใส่อย่างอั้นแต๊ๆ เนี่ย อี่แม่บ่ใจ้ได้ มันเป๋นว่า เปิ้นฮ้องว่าใส่ต๋ามประเพณีตี้เปิ้นทำกั๋น มันบ่ได้ ถ้าเฮาใค่ได้ ถ้าเฮาใค่หื้ออี่แม่แต๊ๆ นี่นะ หื้อมึงเขาเอาไปปักหั้นแหม แม่ตั๋วเก่าอะ หื้อเปิ้นแหมหน่อยกา ยุคโควิด นะ เปิ้นบอกว่า อย่าหื้อป้อหื้อแม่อย่างหยิบยื่นหื้อเปิ้นเป๋นคนนักๆ อย่าไปจ่มหื้อป้อหื้อแม่ อย่างปี๋ใหม่เนี่ย ปี้น้องตังหลาย เดือนเมษาวันนี้วันตี้ 29 อี่แม่ลองกึ๊ดผ่อ อี่น้อยเขาลองกึ๊ดผ่อหื้อดีเต๊อะ บางคนยังบ่กำขันไปดำหัวป้อแม่ตั๋วเก่าอะ ว่าหื้อเปิ้นอย่างอั้นอี้เจ็บช้ำน้ำใจ๋อะ มาว่าปิตามารดาประมาณอยู่ต๊องเฮาคลอดจากห้องในครรภ์ ขอหมู่ปี้น้องเปื้อนพ้องเดียวกั๋น ปดีตันบันป้อแม่สองเฒ่า จิ๊นป๋าอาหารข้าว